6นะคะ เรา ควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนี่ย ได้ดีนะคะเรา ควบคุมของตัวเองได้ดีและเราเนี่ยตื่นรู้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่มีสถานการณ์อะไรที่จะมาทำให้เราเนี่ยกลับไปสู่อารมณ์ลบๆได้ง่ายๆอีกแล้วก็คือเราควบคุมอารมณ์ได้เป็นรู้จักวิธีควบคุมอารมณ์ของตัวเองแล้วก็รักษาระดับพลังงานของตัวเองเนี่ยคลื่นพลังงานของตัวเองเนี่ยให้อยู่ในเลเวลสูงได้นะคะสั่นสะเทือนที่สูงนะคะการสั่นสะเทือนที่สูงก็คือพวก คลื่นความรักความเมตตานะคะคลื่นของความสงบนะคะแล้วก็ คลื่นของ อยู่ในอารมณ์สงบอารมณ์สมาธิแล้วก็ เรายิ่งตื่นรู้ไปเรื่อยๆการตื่นรู้เนี่ยเขาก็จะเป็นระดับขั้นนะคะ เราตื่นรู้จากการที่ เราเจอกับประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยแล้วเราได้คิด เราจะเข้าใจสัจธรรมเนี่ยคือการตื่นรู้ว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้สัจธรรมเราเห็นสัจธรรมแล้วเนี่ยคือการตื่นรู้ก็จะตื่นรู้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ถ้า เรามาสังเกตว่าระดับพลังงานของเราในแต่ละวันเนี่ยเรารักษาระดับพลังงานเนี่ยได้อยู่ใน คลื่นอารมณ์ที่แบบอยู่ในคลื่นอารมณ์สูงนะคะเป็นอารมณ์บวกอะแล้วเราอยู่กับอารมณ์บวกเนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆทุกวัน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 เนี่ย ซึ่ง สภาวะอารมณ์ลบเนี่ยมันน้อยมากเนี่ยค่ะเราก็คือเราอยู่ใน เริ่มเข้าสู่โซน 5D เนี่ยที่แต่ point ที่สำคัญเลยนะคะที่ครูซอนญ่าจะให้ทุกคนเช็คค่ะ point เนี้ยก็คือ point ข้อแรกอะค่ะ เมื่อเราฝัน ฝันนั้นมักจะเกิดจริงและเกิดขึ้นบ่อยๆด้วยนะคะก็เขาเรียกว่า synchronicity นะคะ แล้วก็ มีอันนึง ฝันมักจะฝัน เห็นเทพ บ่อยๆหรือได้รับการ ไกด์ไลน์อะไรบางอย่างให้ จากทูตสวรรค์หรือเทพ ต่างๆนะคะที่ อยู่ในนิมิตนะคะเราจะฝันว่าได้ไปสถานที่มงคลหรืออะไรอะไร อะไรแบบนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ลองเช็คดูนะคะอันนี้คือแปลว่าระดับพลังงานของเราเนี่ยเป็นระดับพลังงานสูงนะคะแล้วก็จิตละเอียดนะคะจิตละเอียดก็ ถ้าอยู่ในชั้นของ angelic realm <laughs> <laughs> อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านะคะคลื่นสวรรค์เนี่ยเขาบอกว่า อยู่อารมณ์เนี่ยจะอยู่ในคลื่นความถี่ 963 เฮิรตซ์นะคะ ซึ่งสูงมากนะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูนะคะอันนี้ครูซอนญ่าก็เอามาเล่าให้ฟังเนาะ ลองเช็คดูว่า เราเนี่ยมีอาการแบบนี้หรือเปล่านะคะ